เอ สงสัยเราจะแก่จนคิดฟุ้งซ่านไปเอง ยายพิมพ์บ่นกับตัวเองแล้ว รีบยกถาดอาหารเดินต่อไป ในที่สุดท่านก็มาถึงที่หมาย บริเวณนั้นเป็นที่ตั้งของเจดีย์บรรจุอัฐิของตระกูลบุญมีเรียงรายกันอยู่บนเนินเขา เริ่มตั้งแต่เจดีย์ของบรรพบุรุษคนแรกที่มาตั้งรกรากที่นี่ เมื่อหลายชั่วอายุคนก่อน ยายพิมพ์เดินไปยังเจดีย์ที่อยู่บนสุดก่อน คุณปู่เจ้าขา อยู่สบายดีไหมคะ หลานพิมพ์มาไหว้แล้วค่ะ ท่านวางสำรับอาหารลงแล้วกราบไหว้อย่างนอบน้อม ท่านทำเช่นนี้กับเจดีย์ของพ่อปู่แม่ย่า พ่อสามีแม่สามี ทีละองค์ของไม่ให้ขาดตกบกพร่อง พร้อมกับกล่าวคำเดิมๆทุกครั้งอยู่สุขสบายดีไหมคะ ที่บ้านทุกคนแข็งแรงดี ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ ขอให้ท่านพักผ่อนให้สบาย แต่ขณะที่ท่านกำลังก้มกราบเจดีย์ของพ่อสามี ก็พลันได้ยินเสียงบางอย่างดังมาจากด้านหลัง ยายพิมพ์หันกลับไปมอง ก็เห็นบางสิ่งเคลื่อนไหวอยู่หลังต้นโพธิ์ใหญ่ ตอนแรกท่านคิดว่าเป็นงู แต่ขนาดของมันใหญ่ผิดปกติ ลำตัวอ้วนเท่าแขนคนและยาวหลายเมตร ตายแล้ว นั่นตัวอะไรนะ ยายพิมพ์ตกใจจนถอยหลังไปหลายก้าว วินาทีนั้น สิ่งมีชีวิตนั้นก็ผงหัวขึ้น รูปร่างของมันแปลกประหลาดคล้ายงูก็ไม่ใช่ พญานาคก็ไม่เชิง บนหัวมีหงส์เล็กๆ ดวงตาสีน้ำเงินเข้มเป็นประกาย และที่สำคัญที่สุดคือแววตาของมันดูราวกับมีความรู้สึกนึกคิดเยี่ยงมนุษย์ พานาค ยายพิมพ์กรีดร้องสุดเสียงแล้วหงายหลังล้มลง